สวยเนาะ รถเรานี่มันดูดี โอ้เปิดประตูให้ด้วย เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนในฝัน ถ้าเราพูดถึง SUV ไฟฟ้าล้วน เจ็ด ที่นั่งจาก Mercedes-Benz นะฮะ เราต้องพูดถึงคันนี้เลย EQS SUV นะครับ นี่เป็น SUV ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจาก Mercedes-Benz และก็เป็นแบรนด์ตัวท็อปด้วยนะฮะ ที่ใช้ nameplate เดียวกันกับ EQS นั่นเอง และก็ราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ประมาณสัก หก ล้านบาท แต่ทีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคันนี้มันยังไม่พออ่ะ มันยังไม่สาแก่ใจ มีที่มันสุดกว่านี้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอีกคันหนึ่งนะครับ นั่นคือ Maybach EQS SUV หกแปดศูนย์ นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กัน ดูผิวเผินนะฮะ เราอาจจะรู้สึกว่ารถสองคันนี้มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือรถที่ราคาต่างกันประมาณ สอง เท่าเลย คันที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยคือ EQS SUV นะฮะ รุ่นปกติเป็นรุ่นประกอบในประเทศนะฮะทุกคนราคาประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทเริ่มต้น แต่ว่าคันนี้คือ Maybach EQS SUV หกแปดศูนย์ นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ย สิบสองจุดห้า ล้านบาท แถมเป็นรุ่นนำเข้าทั้งคันด้วย นอกจากหน้าตาหรือว่า styling ชุดแต่งต่างๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จริงๆแล้วข้างในของรถคันนี้เหมือนเป็นรถคนละคันเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับสมรรถนะที่แตกต่างกันมากด้วย EQS SUV ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ แรงม้า แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Maybach EQS SUV เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบแปด แรงม้าเลยนะครับ เรียกว่าแรงมากๆ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถ EV คันแรกของแบรนด์ Maybach ด้วย หลายๆคนอาจจะเคยดูรีวิวของ EQS SUV ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมตัว Maybach กันบ้าง อันดับแรกเราคงจะต้องพูดเรื่อง look ของมันก่อนไหมทุกคน คือผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะว่าคันนี้ มันหน้าตาไม่ได้ดูต่างจาก EQS SUV รุ่นปกติเท่าไหร่นัก ทั้งๆที่ราคามันต่างกันสองเท่าอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าแบบคุณเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรถยนต์มาก เห็นมันวิ่งผ่านมาสองคัน พร้อมๆกันแล้วแบบไม่ได้ตั้งใจดูมากอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็รถคันเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือผมว่ามันเป็นความตั้งใจนะ คือแบรนด์ Maybach อ่ะมันเป็น Luxury แบรนด์ที่เขาแบบว่าเขาไม่ได้อยากจะตะโกนมากอ่ะ คือเขาก็ตะโกนระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันแบบไม่ได้อยากจะแบบเออกระเริกมาก อยากจะให้เหมือนกับว่า ฉันก็หรูนะ แต่ฉันหรูในแบบที่แบบถ้าคุณรู้อ่ะ คุณถึงจะเข้าใจอ่ะ มีความแบบ quiet luxury นิดนึง พอจะเข้าใจใช่ไหมฮะคำนี้ สิ่งที่มันจะบ่งบอกว่านี่คือ Maybach อ่ะ อันดับแรกคือเรื่องของกระจังหน้า กระจังหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเป็น EQS SUV รุ่นปกติเนี่ย มันจะเป็นดาวใช่ป่ะ แล้วก็จะเป็นดาวแบบเล็กๆเล็กๆเป็น pattern ดาวตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น Maybach เขาก็จะมีโลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเส้นแนวตั้งที่ใช้เป็นดีไซน์ที่แบบทำให้รถมันดูแบบ elegant ขึ้นมันดูแบบหรูหราขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แล้วดู detail ดิ คือผมชอบที่เส้นตรงนี้มันลากจากข้างบนลงมาใช่ป่ะ แล้วมันไป connect กับตัวกระจังหน้าที่มันอยู่ด้านล่างตรง grille ด้านล่างด้วย ผมว่ามันสวยดี เวลาดูจากไกลๆดูหน้าตามันดูแบบมันดูมี mass อะเออ แล้วก็แก้มด้านข้างตรงนี้ที่ได้มาเป็น styling แบบใหม่ของทาง Maybach ตรงนี้เขาจะเอาโลโก้ของ Maybach อะมาทำเป็น pattern อะเป็น monogram pattern ซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะมีความกระเป๋าแบรนด์เนมนิดนึง ถ้าทุกคนพอจะเข้าใจสิ่งที่ผมบอก แต่ถามว่าชอบไหมเอาจริงๆไม่ค่อยชอบอะทุกคน เวลามาดูของจริงอะเราจะรู้สึกว่าแบบลายมันเยอะไปนิดนึงอะเออแต่เวลาดูในรูปแล้วก็มองไกลๆมันพอได้นะ แต่พอมาดูใกล้ๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไฟหน้านี่คือเอาชุดของ EQS SUV ยกมาใส่เลย หน้าตาเหมือนกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมคือล้อ ล้อนี่จะเป็นล้อ monoblock ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ซึ่งลายมันจะแอบคล้ายๆกับตัว Maybach รุ่นซีดานนิดนึงนะ แต่มีการทำให้มันดูแบบว่าดูถึกขึ้นอะดู masculine ขึ้น โดยการทำให้มันเป็นเฟืองๆนิดนึงนะครับ ก็แบบเออเท่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องสี คือสีของคันนี้จริงๆมันเป็นสีขาว metallic ปกติแหละ standard ไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้จัก Maybach ดีก็จะรู้ว่ามันมี option ที่เป็นสี two-tone ให้เลือก ซึ่งสี two-tone เนี่ยเป็น option ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ราคาสูงมากทีเดียว แต่สี two-tone เนี่ยจะมีให้เลือกเฉพาะที่อยู่ใน Maybach ไง ดังนั้นถ้าเกิดคุณเห็นรถสี two-tone วิ่งมา มันจะไม่มีทางเป็น Mercedes ปกติแน่นอน มันจะต้องเป็น Maybach เท่านั้น ยกเว้นว่าเราเอาไปทำเอง <laughs> แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกผมคิดว่าอันนี้มันคือ charge port หรือเปล่าใช่ปะแต่ไม่ใช่นะ มันคือ ตำแหน่งเติมน้ำสำหรับใบปัดน้ำฝนเออมันมาอยู่ข้างๆตรงนี้ ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกัน ด้านข้างตรงนี้จะมีโลโก้ อี คิว เอส ตรงนี้อันหนึง แล้วก็มีจุดที่บ่งบอกว่าเป็น Maybach อีก คือบันได บันไดเนี่ยจะมีโลโก้ Maybach ฝังอยู่ตรงกลางแบบนี้ เพื่อบ่งบอกความหรูหรา แล้วก็ตรงเสาตรงนี้มันจะใช้เป็นวัสดุเป็นโครเมียมแทน รวมถึงมีโลโก้ Maybach อยู่บริเวณเสา D ด้วยที่อยู่ด้านหลังตรงนู้น สิ่งหนึ่งที่มันจะบ่งบอกว่ามันเป็น Maybach และไม่ใช่ อี คิว เอส ธรรมดาเนี่ยคือเรื่องประตู อันดับแรกเสียงเปิดประตูก่อน คือเวลาเรากดปลดล็อกเนี่ย มันจะมีเสียง อ่ะซึ่ง EQS SUV ปกติก็มีเสียงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ใช่เสียงนี้ มันจะเป็นคนละเสียงกัน เสียงนี้เป็นเสียง custom พิเศษมาเพื่อ Maybach EQS SUV เท่านั้น ชื่อยาวๆเนาะเป็นเสียงเขาชื่อว่า Ariel Grace ถ้าเกิดคุณรู้อ่ะ คุณก็จะรู้ว่านี่ อ๋อ นี่ไม่ใช่รถ Mercedes ธรรมดา เป็น Maybach นั่นเอง แล้วก็การเปิดปิดประตูเนี่ย มันเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง สี่ บานเลย การเปิดแบบไฟฟ้าเนี่ย สมมุติว่าเราเอามือเปิดปกติ มันจะไม่ไฟฟ้า เราปิดแบบไฟฟ้าได้ คือเอามือดึงตรงก้านโยก แล้วมันก็จะปิดอัตโนมัติ อีกวิธีหนึ่งคือเรากดปุ่มล็อกประตูอ่ะนะอันนี้ก็จะปิดแบบไฟฟ้าได้เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับมีมีปุ่มอันนึงอยู่ข้างใน ปุ่มอีกอันนึงอยู่ข้างนอก แต่ทีนี้สมมุติว่าเราอยู่นอกรถ แล้วเราอยากให้ประตูมันเปิดไฟฟ้า เราจะต้องกดปุ่ม unlock ที่กุญแจค้างไว้ แล้วประตูฝั่งคนขับอ่ะจะเปิดให้แบบอัตโนมัติ ซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดผมว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เพื่อดูว่าเปิดไปแล้วมันจะชนอะไรหรือเปล่า ถ้ามันเช็คว่ามันแบบมีอะไรขวางอยู่มันก็จะเปิดแค่แค่นิดเดียว ถ้าเกิดเราอยากจะปิดกดปุ่มล็อกค้างไว้ ประตูฝั่งคนขับก็จะปิดให้อัตโนมัติด้วย ส่วนประตูบานอื่นๆเนี่ยมันสามารถกดเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้จากคอนโซลในรถ ส่วนท้ายรถนั้น เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้มีเขียนว่า Maybach ตรงนี้ จะดูยากมากๆนะฮะ แต่ว่าพอมีโลโก้ Maybach ก็จะเข้าใจมากขึ้นมาอ๋อ นี่ไม่ใช่ Mercedes ปกติ คือเอาจริงๆนะทุกคนผมแอบรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนโลโก้เนี้ยให้มันกลายเป็นตราของ Maybach ด้วย ไหนๆคุณจะใช้แบรนด์นี้แล้วอะคุณคุณเอา Mercedes ออกไปบ้างก็ได้ เอาไปไว้ตรงอื่นก็ได้นี่ ก็เอาขอโลโก้ Maybach ตรงนี้ได้ไหม แต่ว่าเขาก็จะอ้างว่า อ๋อ ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่อยู่กล้องของรถ แล้วก็เป็นจุดเปิดประตูด้วย เราก็เลยจะ save cost ตรงนี้นิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละ ทุกคนเข้าใจนะ แต่ถ้าเราเปิดประตูฝาท้ายขึ้นมา เราจะเจอนี่โลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้ นี่ความเท่อยู่ตอนเปิดประตู ดังนั้นแบบคนขับ Maybach รุ่นนี้อาจจะเปิดประตูเยอะนิดนึง เพื่อเป็นการโชว์โลโก้ ผมล้อเล่นนะ <laughs> ตอนนี้คนคนขับ Maybach รุ่นนี้คือรอกระทืบผมอยู่ในคอมเมนต์แล้วเรียบร้อย ข้างหลังพอเราเปิดออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระถูกแทนที่ไปด้วยตู้เย็นขนาดใหญ่หนึ่งอันไปแล้ว อันนี้เป็นตู้เย็นสำหรับเก็บตัวขวดแชมเปญที่จะเปิดได้จากข้างในรถ แต่ว่ามันเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะทุกคน จริงๆ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือมันถอดออกได้ในเวลาที่เราไม่ใช้ แต่ว่าก็ติดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูทีหลัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เขาติดลำโพง Burmester โฟร์ ดี เอาไว้ด้วย มันก็จะมีลำโพงอยู่ด้านหลังมาช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถ แล้วก็พวกวัสดุต่างๆ มันจะมีการอัปเกรดขึ้นนิดๆหน่อยๆ ตามราคาที่มันสูงขึ้นไป โอเค สิบสองจุดห้า ล้านเนี่ยทุกคนที่เราจ่ายไปเนี่ยนะ เอาจริงเราต้องขึ้นมาบนรถก่อน เราถึงจะสัมผัสได้ อ้าว มีคนเปิดลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม ค้างไว้นะฮะ ผมขอปิดก่อนนะฮะ <laughs> Maybach เนี่ยทุกคนเวลาเราขึ้นรถมา เราจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลย เพราะว่าวัสดุต่างๆที่เขาใช้ภายในตัวรถเนี่ย เรียกว่าเปลี่ยนไปเกือบจะทุกจุด เดิมทีตรงไหนที่เป็นพลาสติก เขาจะเอาหนังไปหุ้ม จะเอาวัสดุต่างๆ เอาผ้าเอาอะไรแบบนี้ที่มันมีความพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น headliner ตัวเบาะ แดชบอร์ด คอนโซล แผงข้างประตู ทุกจุดอะที่เราคิดออกพรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนวัสดุเป็นอันที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่ามันหรูหราพิเศษมากขึ้น แล้วก็ trim ของคันนี้จะเป็นใช้ไม้วอลนัทด้วย จริงๆมันมีให้เลือกนะ มันเป็น piano black ก็มีเป็นแลกเกอร์ แล้วก็จะมี birchwood แต่ผมว่าวอลนัทนี่ดูเท่สุดแล้ว พวงมาลัย พวงมาลัยจะได้เป็นหน้าตาพวงมาลัยเหมือนแบบ S-Class ที่มันจะเป็นแบบสามก้านแบบเนี้ยนะ ซึ่งผมแอบชอบหน้าตาของพวงมาลัยตัวนี้มากกว่านะ มากกว่าอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นแบบหน้าตาเหมือนแมลงปอ เมนูต่างๆภายในตัวรถเนี่ย คือตัวรถนี้มันจะมาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม บี ยู X Super Screen ขนาด ห้าสิบหก นิ้วอยู่แล้ว ก็จะคล้ายๆกับ อี คิว เอส รุ่นอื่นๆนะ แต่ว่ามันจะมีการเพิ่ม skin ของ Maybach เข้าไป ก็จะมีแบบโลโก้ Maybach มีตัวแผงมาตรวัดอะไรที่เปลี่ยนดีไซน์ไปไม่เหมือนกับรุ่นปกติเป็น extra ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งมันก็แบบเออมาเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกดีนะ สีภายในของตัว Interior เนี่ยจะได้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น Standard แต่เราสามารถ option เพิ่มเปลี่ยนเป็น Interior สีขาวได้นะครับ ซึ่งจะต้องเพิ่มตังค์อีก สองจุดห้า ล้านบาทนะฮะ ก็จะได้เป็นเบาะสีขาวหรูหราพิเศษสำหรับรถคันนี้ สเปคของเบาะเนี่ยทั้งสี่ที่นั่งเลยนะ จะเป็นเบาะร้อนเย็นแล้วก็นวด ซึ่งนวดเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สิบ โปรแกรม ตัวเบาะของคนขับเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งที่ความเร็วสูงอะตัวที่เอาไว้ support ด้านข้างตรงนี้มันจะเหมือนกับพองลมขึ้นมาช่วยอัตโนมัติทำให้เราแบบว่าไม่ได้เอนไปกับการเคลื่อนไหวของตัวรถ เรียกว่ามีเทคโนโลยีอย่างอัดแน่นสมกับเป็น flagship car ที่เป็นด้าน อี วี ของ Mercedes เขามี option บางอย่างที่เขาเติมเข้ามาอยู่แล้วในรถคันนี้อย่างเช่นลำโพง Burmester โฟร์ ดี ที่รองรับ Dolby Atmos ด้วย ให้เสียงแบบ surround รอบทิศทางเลย เพิ่มความ entertain ให้กับตัวรถคันนี้ แล้วก็แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งอ่ะทุกคนเขาจะหุ้มเป็นเหมือนกับเป็นเคสโลหะใส่เข้ามาด้วยนะ แล้วก็มีโลโก้ Maybach ด้วย ซึ่งผมว่าเออสวยดีไอตัวแป้นเบรกกับคันเร่งเนี่ยส่วนที่เหลืออื่นๆ ก็จะเรียกว่าคล้ายคลึงกับตัว Mercedes EQS หรือ EQS SUV ทั่วๆไป แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถคันนี้อาจจะไม่ได้อยากนั่งเบาะหน้าหรอก เราไปดูเบาะหลังดีกว่า อ่าฮะ ความบันเทิงทั้งหลายจะเริ่มต้นขึ้นที่เบาะหลังนี้ครับทุกคน Maybach เนี่ยมันออกแบบมาให้คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในรถได้อย่างแบบ effortless อะคือแบบไม่ต้องใช้ความพยายาม อย่างจะปิดประตูก็เอานิ้วเขี่ยมาเออประตูก็ปิดนะ จะเปิดแผงบังแดดก็เออแผงบังแดดก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนจะกดปุ่มเบาะเย็นอ่ะก็เบาะเย็นก็อยู่ตรงนี้ เบาะนวดเบาะอุ่นก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งความพิเศษคือมันเย็นกับอุ่นได้พร้อมกันด้วยนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันถึงเปิดได้พร้อมกันได้ด้วย คือคันนี้มันจะได้เบาะเป็นเบาะแบบ สี่ ที่นั่งนะครับทุกคน ซึ่งแตกต่างจาก EQS SUV รุ่นปกติที่จะเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง แต่ว่าคันนี้เขาเอาเบาะแถว สาม ออกไป แล้วก็ทำให้เบาะแถว สองเนี่ยเป็นเบาะแบบเรียกว่าเป็น first class seat ซึ่งมันจะมีความสบายมากเป็นพิเศษ แล้วตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด เพราะเราสามารถขยับเก้าอี้คนที่อยู่ข้างหน้า ออกไปจากเราได้ โดยการกดปุ่มนี้ที่มันจะเป็นปุ่มเอนแล้วทั้งหมดมันจะค่อยๆทำการขยื่นข้างหน้ากำลังพับอยู่ ข้างหน้ากำลังพับอยู่ และข้างหลังก็จะค่อยๆเพิ่มอ่ามันก็จะค่อยๆเอนนะครับ แล้วก็ตัวรองน่องก็จะค่อยๆขยับขึ้นมา ผมไม่รู้ทุกคนเห็นในกล้องไหมนะ แต่ว่าอันเนี้ยมีถึงที่วางส้นเท้าอ่ะเรียกว่าสบายจริงสบายจริง ไม่ได้ล้อเล่น พอตำแหน่งนั่งมันเป็นแบบนี้ใช่ปะเราจะมีความแบบเอนเอนนอนนิดนึง แล้ว panoramic glass roof เนี่ยมันมีผลมากๆ คือพอเราเปิดตรงนี้ให้มันแบบโล่งๆ แล้วมันเหมือนเรานั่งชมวิว แล้วก็โอ้มันมีความสุขรู้สึกว่าการโดยสารมาในรถเนี่ย มันแบบว่า first class หรูหรา มีระดับ ทีนี้เราก็ต้องพูดถึงของเล่นที่มันอยู่ตรงบริเวณเบาะหลังตรงนี้นิดนึงใช่ไหมเริ่มจากตรงแผงคอนโซลตรงนี้ก่อน เดิมทีตรงนี้จะมีแท็บเล็ตอยู่อีกหนึ่งอันนะ เอาไว้สำหรับควบคุมพวกระบบ Infotainment กับตัวเบาะหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื่องจากรถคันนี้มันเป็นแบบว่ารถยืมเขาเลยเอาออกไป กลัวผมจิกกลับบ้านนะฮะ กลัวมันหายไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน ข้างหลังตรงนี้เราพูดไปให้ฟังไปแล้วในส่วนของท้ายรถว่ามันจะมีตู้เย็น ที่เราสามารถเปิดออกมา แล้วจะมีช่องสำหรับเก็บขวดแชมเปญนะครับ หรือใครจะเก็บไวน์ก็ได้เนี่ยสามารถเก็บได้ สอง ขวดใหญ่ กระป๋องน้ำอัดลมอีกสัก สาม กระป๋องสามารถเสียบเข้าไปได้ ข้างบนจะเป็นที่สำหรับเก็บแก้วแชมเปญฟลุตทุกคนจินตนาการว่ามีแก้วอยู่ในมือผม ดึงแก้วมา แล้วก็เปิดเอาขวดมา เทปุ๊บนี่แล้วก็ปิดปุ๊บแล้วเราก็จะมีตัวหนีบแก้วอยู่ตรงบริเวณที่วางแก้วตรงนี้ก็หนีบเข้าไปปุ๊บมีขาล็อกให้เสร็จสรรพแก้วแชมเปญของเราจะได้ไม่หล่นแตกหรือหายไปไหน ตัวที่วางแก้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นไฟฟ้าด้วยนะ เวลาเรากดปุ่มปุ๊บมันจะเลื่อนมาปิดแบบอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชาร์จมือถือเป็น wireless charger แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เราสามารถเปิดขึ้นมา เพื่อเอา โต๊ะส่วนตัว สมมุติว่าเราอยากจะกินข้าวในรถ หรือว่ากดแล็ปท็อปอยู่ตรงนี้วิดีโอคอลเซ็นการ์ดเซ็นเช็ค หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้โต๊ะส่วนตัวตรงนี้ในการแบบว่าทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในห้องโดยสารตรงนี้ได้ สะดวกดีนะทุกคนมันแอบมี detail ด้วยนะว่าแบบมันมันล็อกเป็นแบบ magnetic อ่ะเออแบบมันเท่ดี แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่สำหรับเก็บพวกหูฟังด้วย อันนี้ก็จะเป็นหูฟังที่เขาให้มากับรถคันนี้ สามารถใช้สำหรับตัวจอ Entertainment ตรงนี้ได้ สมมุติเราเปิดดูหนังดู YouTube อะไรเงี้ย ไม่อยากให้เสียงไปรบกวนผู้โดยสารด้านข้าง เราก็ใช้หูฟังไป เป็นหูฟัง noise cancelling ด้วยนะครับ ส่วนช่อง ยู เอส บี เนี่ยมีถึง สี่ พอร์ตนะครับ เป็น ยู เอส บี C แล้วมี เอช ดี เอ็ม ไอ อีก สอง พอร์ตเลย ก็เรียกว่า Entertainment นี่ครบครันสุดๆสำหรับเบาะหลังตรงนี้ อ๋อ ผมลืมพูดถึงหมอนเลยอะหมอนให้มาด้วยนะครับ เป็นหมอนแบบมีความนุ่มสบายมากๆ เอาจริงๆ มันไม่ได้มีอะไรหรอกทุกคนมันก็แค่หมอนนะแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าพอมันมีโลโก้ Maybach แล้วมันทำให้เรารู้สึกนั่งสบายขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์เครื่องเสียงก็บอกไปแล้วเป็น Burmester โฟร์ ดี เพิ่มเติมเรื่องลำโพงอีกนิดนึงก็คือพอมันเป็น Burmester โฟร์ ดี เนี่ยมันจะมีลำโพงตรงนี้ แล้วลำโพงมันจะอยู่รอบตัวเราเลย ข้างหลังก็มีข้างๆ ตรงนี้ก็มีด้านล่างตรงนี้มันมาครบเลยนะครับ คือเวลาเราแบบจอดรถรถติดๆแล้วอยากจะแบบเปิด entertainment อะไรบางอย่างฟังแล้วเหมือนกับแบบตัดขาดออกไปจากโลกภายนอกมันทำได้จริงๆเออซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ซื้อ Maybach เนี่ยผมว่าก็น่าจะซื้อเพราะเบาะหลังนี่แหละ โดยสรุปฮะทุกคนคือผมว่าหลายๆคนคงจะมีคำถามแหละว่าแบบจากเดิมคันนี้ หก ล้าน เพิ่มมาเป็นคันนี้ สิบสองจุดห้า ล้าน มันคุ้มไหมใช่ป่ะ คือผมคิดว่ามันมีประมาณ สองสาม ประเด็นนะ ประเด็นแรกเนี่ยคือความเป็น Maybach แหละ ที่แบบว่าอ่ะ styling การตกแต่ง trim ต่างๆ โลโก้ Maybach เพิ่มความหรูหราเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ ประเด็นที่ สอง คือเรื่องของวัสดุภายในที่มันแทบจะเรียกว่าเปลี่ยนใหม่เป็นรถอีกคันหนึ่งเลย ส่วนที่ สาม ที่ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญสุด คือเรื่องของเบาะหลัง เบาะหลังของคันนี้มันมาพร้อมกับฟังก์ชัน มันมาพร้อมกับออปชันที่มันแบบแตกต่างให้ความสบายให้ประสบการณ์ที่มันไม่เหมือนกับรุ่นปกติอย่างสิ้นเชิงนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเออ มันค่อยคุ้ม หก ล้านหน่อย เพราะว่าแบบอย่างบางอย่างบางทีอ่ะเราจ่ายตังค์เพิ่มแต่ว่ามันได้แค่เรื่องของแบรนด์เนมหรือ styling เพิ่มเข้ามา บางทีมันรู้สึกว่าแบบมันมันไม่พอ แต่คันนี้มันได้ทั้ง performance ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ประโยชน์ใช้สอยที่มันไม่เหมือนกันด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะลงตัวในราคา สิบสอง ล้านเหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดมองในตลาดอ่ะตอนนี้ยังไม่มีคู่แข่งนะทุกคน คือคันที่ใกล้เคียงที่สุดอ่ะคือ Bentley Bentayga Hybrid แต่ว่า Bentley มันเป็น Hybrid ไง แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไฟฟ้าล้วนอะแล้วแบบเป็นรถ super luxury ระดับเนี้ยมันจะเหลือแค่แต่คันนี้เท่านั้นที่มีให้เลือกอยู่ตอนนี้ณปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็คงต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีแบรนด์อื่นมาแข่งกับ Maybach EQS SUV คันนี้หรือเปล่า ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนหน้าจะพาไปขับคันไหนอีกต้องโปรดติดตามใน Channel BoomTharis วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย